ใจความสำคัญของพระพุทธศาสนาเถรวาทบรรจุอยู่ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งมีการอธิบายไปเป็นลำดับลำดับยกเว้นการกล่าวถึงอริยมรรคมีองค์8ไว้สองครั้งตรงจุดนี้อาจทำให้ผู้ที่ได้ศึกษาเกิดความสงสัย ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ข้าพเจ้าขอชี้แจงถึงความแตกต่างระหว่างมรรคมีองค์8ในวรรคที่1กับวรรคที่2ขอเริ่มจากการอธิบายย่อๆดังนี้ที่สุดสองอย่างนี้บรรพชิตไม่ควรเสพคือ 1. การพัวพันด้วยกามทั้งหลายและ 2. การทรมานตนเองสองอย่างนี้เรียกว่าข้อปฏิบัติอันเป็นกลางคำว่าปฏิบัติประกอบมาจากคำว่าปฏิแปลว่าเฉพาะและคำว่าปะทะแปลว่าทาง ข้อปฏิบัตินี้อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วทำให้เกิดจักขุทำให้เกิดญาณ ข้อปฏิบัติอันเป็นกลางนี้ตรงกับการกล่าวถึงอริยมรรคมีองค์8ครั้งแรกได้แก่เข้าใจ ถูกคิดถูกพูดถูกกระทำถูกเลี้ยงชีพถูกเพียรถูกระลึกถูกตั้งใจมั่นถูกกล่าวโดยย่อเหลือสิกขาสามได้แก่ศีลสิกขา สมาธิสิกขาปัญญาสิกขาคำว่ามรรคแปลว่าทางหมายถึงวิถีดำเนินชีวิตการประกอบกุศลใดๆเช่นทำทานรักษาศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาหรือสดับฟังพระธรรมเทศนาได้ชื่อว่าปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ทุกๆครั้ง จากนั้นพระองค์แสดงอริยสัจสี่ได้แก่เริ่มจากข้อ1เรื่องทุกข์ สรุปว่าความยึดมั่นในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ข้อ2ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ข้อ3นิโรธคือดับกามตัณหานิโรธตรงกับคำว่าไม่ประมาทเพราะไม่มัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนิโรธตรงกับคำว่าหยุดเพราะหยุดผูกใจไว้กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสข้อ4อริยมรรคมีองค์8นี้เป็นการกล่าวถึงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้หมายถึงการเห็นดวงปฐมมรรคเพราะว่าดวงปฐมมรรคนี้เกิดขึ้นจากการประชุมพร้อมกันของมรรคมีองค์8เรียกว่ามรรคสมังคีมรรคแปลว่าทางดวงปฐมมรรค เป็นต้นทางเดินของใจไปสู่อายตนะนิพพานจากนั้นจิตก็จะดำเนินเข้าสู่ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ จากนั้นจึงเห็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์หยาบและละเอียด กายรูปประพรหมหยาบและละเอียดกายอรูปประพรหมหยาบและละเอียดจากนั้นจะเข้าถึงกายในโลกุตตรภูมิได้แก่ใช้ตากายธรรมโคตภูพิจารณาอริยสัจสี่รอบสามอาการ12ของกายมนุษย์ใช้ตากายธรรมพระโสดาพิจารณาอริยสัจสี่รอบ สามอาการ12ของกายทิพย์ใช้ตากายธรรมพระสกทาคาพิจารณาอริยสัจสี่รอบสามอาการ12ของกายรูปประพรหมใช้ตากายธรรมพระอนาคาพิจารณาอริยสัจสี่รอบสามอาการ12ของกายอรูปประพรหม บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หมดกิเลสประเสริฐกว่าเทวดามารพรหมและพราหมณ์ทั้งหลายจากนั้นธรรมจักษุอันปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระโกณฑัญญะ เหล่าภุมมเทวาก็ส่งเสียงบรรลือลั่นขึ้น ว่าพระพุทธเจ้าได้หมุนธรรมจักรให้เป็นไป เทวดาทั้งหกชั้นก็ส่งเสียงกันต่อไปจนถึงพรหมโลก